สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีวันพุธเนาะวันนี้อากาศก็หนาวได้พี่น้องเมื่อเช้านี้ อัน1 องศาเนาะติดลบเนาะ <laughs> หนาวหนาวเมื่อเช้านี้พี่น้องอันเป็นน้ำแข็งเบิดนะพี่น้อง รถเลือดแต่ก็ต้องเอาอันน้ำมาหดสักก่อนจังขี่ได้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันก็6-7 องศาแล้วพี่น้องก็เริ่ม อุ่นขึ้นแน่คันแม่น มีแดดแล้วมันอุ่นโหลดดอกพี่น้อง มันอุ่นโหลดคันมีแดดเนาะช่วงนี้ก็เป็น ก็จะเข้าสปริงแล้วพี่น้องเด้อนี่เข้าสปริงแล้วเนาะ โอ้เบิ่งอันห่านพี่น้อง ห่าน ตอนนี้คนท้ารถ เมล์อยู่พี่น้องกำลังสิไปตลาดคาบูเซลเนาะ สงสัยคนจะมาขายหลายอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้ เบิ่งบรรยากาศเอา <laughs> ฝ่าบ่สัญญาณว่าท่านรถจังมา เดี๋ยวสิถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งพี่น้องดอกดัฟโฟดิล คุณอาหารพี่น้อง มันมาบินเซิร์นยังอยู่แถวนี้บ่ ดอกไม้ก็เริ่มบานแล้วพี่น้อง เริ่มทยอยบานแล้วนะ บรรยากาศตอนนี้เนาะโบสถ์ ก็ยังบางต้นก็ยังบ่อันพีดอกพี่น้องยังบ่พีเต็มที่เนาะแต่ส่วนมากสิดัฟโฟดิลเนี่ยล่ะสิบานก่อนหมู่เนาะ เป็นยอมเป็นยำอยู่ เนาะถ่ารถ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆพี่น้องเงียบสงบดี เงียบสงบดีมากเลย ถ่ารถ โอ้ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาบ่ได้มารีวิวให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่ายากแห้งเนาะ วันอันเสาร์นั่น อันก็คนมาขายหลายไปสั่นแต่ว่าข่อยก็บ่ได้ของ มาขายหลายปานใดเนาะแล้วก็วันอาทิตย์ก็ไปขายนำไปซื้อนำไปขายนำแล้วก็วันจันทร์ไป antique พี่น้องไป antique แต่ว่า อันได้ของมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะพี่น้องมื้อวันนี้มัน วันอังคารมื้อนี้พี่น้องเขาก็ไป เจาะเลือดอีกเนาะเพราะว่าผลเลือดออกมาแล้วมันบ่ได้เบิ่งอันเขาเอิ้นหยังว่า มันบ่ได้ มันแบบว่าอันอิหยังล่ะ ผลเลือดมันสูงอะนะก็เลยไปตรวจซ้ำอีกเทื่อหนึ่งเมื่อวานไปตรวจอยู่ลินคอนพี่น้องไปเจาะเลือดอยู่ลินคอน ถามเบิ่งว่าสิเป็นจังได นั่นล่ะพี่น้องก็บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะเดี๋ยวถามเบิ่งว่าอัน คันมีเวลาก็สิถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกตลาดนัดจักหน่อยคันแม่นบ่มีคันแม่นคนมาหลายก็สิบ่มีเวลาเนาะพี่น้องก็ถามเบิ่งว่าสิได้หยังมื้อนี้พี่น้องมาให้เบิ่งแหน่เนาะพี่น้อง มาถึงแล้ว โอ้มื้อนี้คนมาขายหลายแฮงพี่น้องเบิ่งถ่ายให้เบิ่ง สามแถวพี่น้อง สามแถว หลายอยู่เด้อมื้อนี้ สามแถวสามแถว บางเทื่อคนมาขายหลายๆก็บ่ได้หยังก็มีเด้อพี่น้องบ่ทันเขา ก็แล้วแต่ดวงพี่น้องมื้อนี้มาวัดดวงว่าสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ อากาศพี่น้องหงส์อุ้ยหงส์ เห็นหงส์บ่
Bilen där till den här bilden.
ตอนนี้กำลังมาเข้าแถวอยู่พี่น้อง ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง มา <laughs> ฮอดแล้วก็สิฟ้าวรีวิวให้เบิ่งพี่น้องเพราะว่าคันแม่นบ่เอามารีวิวน่ะคือสิบ่ได้รีวิวเลยเพราะว่าอัน ข้อยก็สิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินเฮ็ดกับข้าวทาลูกทาผัวโอ้จับผมอีกล่ะ แต่อันเฮ็ดกับข้าวทาลูกทาผัวนะพี่น้องมันก็สิบ่มีเวลาเลยบัดนี้ฮอดอันมื้อใหม่มาก็สิขนของออกอันไป ออก ไปขายนะพี่น้อง ข้อยก็เลยสิฝากมารีวิวสู่เบิ่งเนาะ ก่อนที่ว่าสิไปกินข้าวแล้วมันสิยาว มื้อนี้อัน คนมาขายหลายหลายพี่น้องตอนแรกเขาว่าสิอัน ถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกบัดนี้ข้อยก็ลืมเนาะปะเทื่อนี่เขาไปเทื่อสองข้อยไปหูยินสิ <laughs> ก็ไปหูยินแม่ค้าอันแม่ค้ากับคนอันอิหยังล่ะคนซื้อเขาจมอะนะเขาจมว่าอัน เป็นหยังต้องเอาอันมาถ่ายรูปไปเห็นลง YouTube นำอีหยังสินะพี่น้องทำไมต้องเอาเป็นหยังต้องเอาไปออนไลน์โน่นนี่นะเพิ่นพากันจมเนาะข้อยก็ฟังอยู่ ใครข้อยก็เลยว่าโอ๊ยดีตัวนี่ บ่มาเฮ็ดวิดีโอเขาสิหายเอาจังซี่เนาะพี่น้องเพราะว่าคนประเทศอังกฤษนี่เป็นหายเป็นหายพี่น้องเฮ็ดวิดีโอนี่ก็แทบสิบ่ได้เลยเพราะว่าเขาบ่อยากออกกล้องออกหยังจังซี่นะมันสิมีอันผู้ชายอยู่สองคนแล้วสิอันมักซื้อของแบบว่าอันเราก็บ่ได้ถ่ายเอาหน้าคนเด้ผู้ใหญ่อันนั้นส่วนมากนะเราก็สิอันถ่ายเอาอันอยู่ในกล่องในหยังเวลาเราไปเลือกไปซื้อไปหยังจังซี่นะ <laughs> บัดนี้เพิ่นก็พากันจมว่าเออเป็นหยังต้องเอาอันมาอันเฮ็ดวิดีโอโน่นนี่นั่นจังซี่เนาะข้อยก็ฟังอยู่โอ้ยใครตัวข้อยก็เลยว่าใครตัวอันเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดนะ พี่น้องนี่ล่ะเป็นสาเหตุ ที่ข้อยบ่ค่อยอั่นไปถ่ายวิดีโอนำอันย่างตลาดปานใดนะพี่น้องผู้ใดสิไปเฮ็ดวิดีโอก็ระวังดีๆเลยพี่น้องถ่ายไกลๆเอาคันผู้ใดสิถ่ายเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งว่าข้อยได้หยังมื้อนี้ อัน คือข้อยเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องว่าอันคนมาขายหลายหลายแต่ว่าของที่ข้อยจะซื้อมาขายน่ะมันบ่มีพี่น้อง มันมีอยู่แต่ว่าคนเขาที่ไปอัน คนพวกประเทศอังกฤษอะนะคนอังกฤษคนที่เขาอันชำนาญแล้วเขาไป เวลารถคันใหม่ๆมาคนแบบว่าไพ่เวียนมาเขาจะไปจออยู่ทั้งหลังแล้วก็เลือกเลือกเลือกจังซี่นะ ข้อยก็เลยบ่ได้ของปานใดเนาะข้อยก็ได้ไปได้อยู่ขาประจำข้อยพี่น้องข้อยไปได้อันอยู่อันร้านค้าประจำข้อยก็คือนาฬิกาพกเนาะ นาฬิกาพกนี่เป็นนาฬิกาเก่าเด้พี่น้องเป็นนาฬิกาทองสุบ ทองสุบอันการันตี10 ปีมันก็บ่ได้ แบบว่ามันเป็นเก่าอะนะพี่น้องมันเป็นเก่าจังซี้ นะ อันซื้อมาอันละ25ปอนด์ ก็ไปสั่งกิโลขายเอาพี่น้องไปสั่งกิโลขายเอาเนาะ อันนาฬิกาพกอะนะพี่น้อง ตัวนี้มันดีบ่เหรอ โอ้ตัวนี้ดีอยู่ตัวนี้มันงามอยู่พี่น้องตัวนี้งามงาม ตัวนี้งามอยู่มันหมุนบ่เหรอ คันมันเดินนี่มันสิดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเพราะมันเป็นนาฬิกาไขลานเนี่ยพี่น้องอันนี้มันคงจะเสียแล้วมันบ่หมุนติ๊กแตกติ๊กแตกละแต่ว่าสภาพดีเนาะตัวนี้ โอ้งามตัวละตัวนี้อันละ25ปอนด์ข้อยซื้อมา6อันพี่น้องแล้วลดให้ข่อย125ปอนด์แล้วลดให้25ปอนด์นะพี่น้อง อันเขาเป็นจังซี่อันทั้งหน้ามันก็สิแตกพี่น้องแต่ข่อยเอาแต่ทั้งนอกมันพี่น้องข่อยเอาแต่ทั้งนอกมันสั่งกิโลขาย เอาสั่งกิโลขาย เนาะก็จะได้มาอยู่ประมาณนั้น ได้มาอยู่อัน6อันบ่อันนี้ก็บ่เปิดบ่ออกแล้วนี่ ได้มา6อันนั่นน่ะพี่น้อง เปิดบ่ออกตัวนี้ ก็บ่เจอทองแหน่จักเถื่อ <laughs> ก็บ่เจอในทองนี่จักเถื่อพี่น้องมันมีแบบทองนำเด้พี่น้องแต่ว่าอันนี้เป็นทองสุบ เขาซื้อมาอยู่หัน6อันบ่พี่น้อง6อัน120อัน6อันอันละ25ปอนด์นะ พี่น้องแล้วอัน เราเป็นพ่อค้าประจำอะนะเขาเป็นลูกค้าประจำเราเนาะ เนี่ยพี่น้อง นาฬิกาพกตัวนี้หมุนบ่ฮะ คันมันเดินนี่มันสิดังต๊อกแต๊ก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 จังซี่นะแต่ว่ามันบ่เดินพี่น้อง ต้องเอาไปซ่อมเนาะ เอาละได้มา6อัน120แล้วก็ได้อันสร้อยเงินพี่น้อง อันนี้เป็นเงินเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นหิน นะพี่น้องเป็นหิน อันนี้มาจากเดนมาร์กพุ่นเด้พี่น้อง มีโฮมาร์กเดนมาร์กนำเนาะ ซื้อมา1ปอนด์บ่ตัวนี้ มันนี้ก็ซื้อสร้อยหินอันหินควอตซ์เนาะควอตซ์ อันนี้ก็ซื้อมาอันละปอนด์พี่น้อง1ปอนด์ โอ้มีแต่หัวใจสองหัวใจเนาะแล้วก็เป็นกำไลแขนพี่น้องเป็นเซตกันก็เลยซื้อมาเนาะ อันละ1ปอนด์บัดนี้เขาก็เป็นเหรียญพี่น้องโอ้ยเอาน้ำหอมก่อนกลับไปเรียนน้ำหอมพี่น้อง อันนี้ Sunflower Elizabeth Arden มันบ่ แม่นบ่ล่ะฮะ Sunflower เนี่ยอันนี้ Sunflower ก็ซื้อมา อันละ2 ปอนด์เขาว่าสามมาละข่อยก็ไปต่อเขา บางอย่างก็บ่ค่อยต่อกากต่อเขาได้พี่น้องซุมื้อนี่ อันนี้เป็นชาลีเนาะพี่น้องขวดบักใหญ่หนึ่ง ขวดแบบบักใหญ่ๆบักเอฟๆเลยตอนนั้นตัวนี้เป็น after shave มั่งเพราะว่ามันเป็นของผู้ชาย มัน after shave เนาะพี่น้อง เวลาเขา shave แล้วเขาก็จะมาทุบทุบทุบสนาแบบนี้นะ มันบ่เป็นแบบสเปรย์สีโตนะพี่น้อง นะ อัน2 ปอนด์เราก็ว่าสามมันล่ะพี่น้องต้องเขาไปต่อเรา บัดนี้ก็ไปได้ฟิลเตอร์อันนี้ก็สั่งกิโลขายพี่น้องโลละ5 ปอนด์เขาซื้อมาปอนด์หนึ่งตัวนี้ ก็สิได้ประมาณ2 ขีดนี่ล่ะ2-3 ขีดนี่ล่ะ มันเขาก็ได้ไปได้อันอีหยังน่ะ Dior อยู่บ่บ่ฮู้ล่ะพี่น้องอันนี้นะ1 ปอนด์ ซื้อมา1 ปอนด์อันนี้แล้วก็ซื้อแหวนเงินบ่ ซื้อแหวนเงินคือบ่เป็นทองเลยวะ ว่าได้ไปสำรวจอยู่คันเป็นทองก็คือสิดีอยู่พี่น้อง บ่เห็น hallmark มันดอก ดีแต่ว่าก็คิดว่ามันเป็นเงินนะนะพี่น้อง เป็นทองคือสิดีเนาะ ออกสีเหลืองๆอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยเมืองส่งเป็นแต่คือทองอยู่เด้ล่ะ <laughs> อันนี้เนาะอันเป็นแหวนนะว่าเราไปตรวจอยู่ว่ามันเป็นอีหยัง แล้วก็ได้ตุ้มหู ตุ้มหูทองอันห่างๆมาอันนึงพี่น้องห่างๆเพราะว่าเพชรมันหลุด เขาซื้อมา10 ปอนด์บ่อันมีแหวนแล้วก็มีตุ้มหูทอง แล้วก็มีสร้อย มีจี้มันแล้วก็มีสร้อยตัวนี้เนาะ แล้วก็อีหยังอีกว่าเอานี่ แล้วก็เป็นอันกำไลแขนพี่น้องกำไลแขน อันนี้เนาะซื้อ10 ปอนด์เพิ่นได้แพงกว่าดอกกระเดือ แล้วก็อันตุ้มหูแล้วก็อันนี้เนาะ10 ปอนด์เพิ่นน่ะ แพง <laughs> 10 ปอนด์ก็ต้องซื้อนะพี่น้องแพงก็ต้องซื้อเนาะบัดนี้เที่ยวสองมาเขาก็เลยไปซื้อสร้อย กับกำไลแขนตัวนี้กับตัวนี้ กับอันแพนดอร่าได้มาข้างเดียวพี่น้องแพนดอร่าตุ้มหูเนาะ3 ปอนด์เพิ่นว่าตัวนี้ บัดนี้เขาก็ไปซื้อเหรียญพี่น้องเป็นเหรียญอัน เหรียญเงินเนาะตัวนี้เป็นเงินเป็นเหรียญเงินนะพี่น้อง เป็นเหรียญที่เขาอันเอาแหลงเงินมาเฮ็ดนะ <laughs> เหรียญเงินเนาะก็เอิ้นเนาะอันสามอัน สี่อัน <coughs> แล้วก็เป็นเหรียญนี่ เห็นอยู่บ่พี่น้องเออแล้วก็เหรียญนี่ เหรียญเก่าให้พ่อน้องเจสสิก้าแล้วมาสำรวจว่ามันเป็นเหรียญอีหยังเนาะอันข่อยเป็นคนซื้อ คนขายแม่นเล่า ข้อยก็พยายามซื้อของที่มันถูกนะพี่น้อง นี่เป็นเหรียญอเมริกา พยายามซื้ออัน เหรียญที่มันบ่แพงหรือว่าของที่มันอันบ่แพงอะนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอัน เหรียญคือกันพี่น้องเหรียญ1ปอนด์เจอร์ซี่บ่ตัวนี้ อันนี้เราไปซื้อมา3ปอนด์พี่น้องเนี่ย3ปอนด์แล้วก็มีเหรียญน้อยๆแบบนี้3เหรียญพี่น้องเหรียญเงินน้อยๆนี่3เหรียญ อันนี้3ปอนด์เนาะได้ของบ่หลายเลยมื้อนี้ <laughs> บัดนี้ก็ไปได้เหรียญเงินอีกพี่น้องอันเขาว่าเหรียญละ2ปอนด์นะ เขาว่าเหรียญละ2ปอนด์แต่ว่าข่อยหังไปต่อเขาเขาว่าอันถ้าฉันซื้อหลายๆนี่ฉันซื้อเหรียญละปอนด์ได้บ่แล้วว่าบ่ได้แล้วว่า ข่อยก็เลยได้ ถ้าคัดสันข่อยก็เลยคิดว่าเออ คัดสันฉันซื้อ3เหรียญตัว5ปอนด์ได้บ่ข่อยก็เลยว่าสิแล้วก็โอเคเราก็เลยอันให้ข่อยนะพี่น้อง ข่อยก็เลยซื้อมาเหรียญแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นเหรียญอันนี้เป็นเหรียญเงินเด้พี่น้อง ทำมาจากแหล่เงินเนาะตัวนี้ เราขาย3เหรียญนี่พี่น้อง3เหรียญนี่ต่อ5ปอนด์เนาะ5ปอนด์กะ ปอนด์หนึ่งก็43 44เนาะแล้วแต่ราคาเงินนะพี่น้องก็ซื้อมา15ปอนด์พี่น้อง เหรียญแบบเดียวกันแหละแต่คนละปี นะ นี่ละวันนี้ <laughs> เขาก็ไปย่างเดี่ยวสองเนาะบัดนี้เขาย่างเดี่ยวสองโอ้ยเขาว่า มื้อนี้มันสิบ่ได้อีหลีบ่ท้องนี่ค่อยว่าสิเนาะเขาก็ย่างไปย่างไปเขาก็เลยไปเจออัน เขาขายแหวนนะพี่น้องเขาขายแหวนเขาก็เลยไปยืนถามเขาว่า อันเธออันแหวนเธอวงละจักบาทเขาว่าสิเขาก็ว่าโอ้ อันคันแม่นวงละ5คันแม่นเขาบอกว่าวงละ5ปอนด์ก็สิซื้อเบิดเนาะมันมีประมาณจักวงว่า1 2 3 4 5 6 7วงมันมีอยู่7วงอะนะพี่น้อง แต่อันพ่อใหญ่นั่นเราก็เลยโทรไปถามเมียเราตอนแรกข่อยแน่เบิ่งมันคือจังเป็นเงินเบิดนะพี่น้อง ข่อยเราก็เลยว่าโอ้เราก็โทรไปถามเมียแล้วว่าอัน แหวนเงินโลวงละ15ปอนด์นะวางสิ วงละ15ปอนด์คันเอาข่อยเอามาขายมันบ่ได้กำไรเพราะว่าข่อยขายราคานี่คือกันเนาะ ข่อยก็ขายละอันวงละ10ปอนด์15ปอนด์อิหยังจังซี่นะ8ปอนด์จังซี่นะพี่น้อง แต่ว่าละว่าอันแต่ว่าวงนี้อันมันเป็นทองเพิ่นว่าจังซี่ วงนี้มันเป็นทองขายอยู่25ปอนด์ว่าโอ้ข่อยก็เลยฝ่าวไปจับเอาเลยนะพี่น้องวงนี้นะพี่น้อง วงนี้มันเป็นทองเพิ่นว่าเขาก็เลยฝ่าวไปจับเอา25ปอนด์เพิ่นว่าข่อยก็เลยจับออกมาเบิ่งเธอให้ฉันวงละ20ได้บ่ข่อยก็เลยว่าจังซี่เนาะเพิ่นว่าเออก็ซั่น อันแล้วเมียเราว่า25ปอนด์ ฉันลดให้เธอ22ปอนด์ข้อยก็ฟ้าวซื้อล่ะพี่น้อง เขาเลยฟ้าวซื้อนะพี่น้องวงแหวนวงนี่ อันมันก็หนักอยู่ประมาณ3กรัมนะพี่น้องก็ได้ประมาณ60-70ปอนด์นั่นล่ะก็ได้ตัวนี้ล่ะ มาตืมหมู่ <laughs> คันว่าสั่นก็บ่ได้หยังเลยพี่น้องบ่ได้หยังก็ได้ซ้ำเห็นน่ะนะมันผสมแบบว่ามันก็ได้ในที่นี้มันก็ได้หลายเติบอยู่ แต่ว่ามันผสมแบบว่าอัน รถเป็นร้อยๆคันน่ะนะพี่น้อง มันน่าสิหลายๆกว่านี้แน่จักหน่อยนะโลภมาก <laughs> โลภมากเลยนี่ <laughs> อันละเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ มาเม้ามอยหอยสังสู่ฟังพาไปเบิ่งบรรยากาศทางนอกมื้อนี้ก็แดดออกดีดีเด้พี่น้องแดดออกดีจนฮ้อน จนฮ้อนพุ่นล่ะมื้อนี้อันแต่มันคันแดดเบิดนี่ก็หนาวคือเก่า อันละเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามสิมาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ